สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมครับผม มื้อนี้ผมกะอยู่มาที่อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ มาเบิ่งสวนของท่านอาจารย์ถาวรครับ อันนี้เป็นทุเรียน 12 ปีว่าซั่นครับ อันนี้ของเพิ่น 12 ปี เพิ่นแต่งแบบ โอ้ แต่งดอกแต่งไอ้นี่อย่างคักเลยครับ คือเพิ่น ความหมายของเพิ่นที่เพิ่นแต่งหลายเพราะว่าหยัง เพราะว่าเพิ่นบอกว่ามันสิบ่ได้ งานเฮาบ่ได้หลายครับ งานเฮาบ่ได้หลาย พวกปัดดอก ปัดดอก แต่งลูกแต่งหยังอะครับ มันสิบ่ได้หลาย นี่ อันนี้คือทุเรียน 12 ปี นี่ครับ ช่วงนี้กะ นี่ เพิ่นก็สิเอาดอกระยะห่างอยู่ประมาณจัก 20 เซนบ่ 20 หรือ 30 เซนนี่แหละ ถ้าเซ็นเตอร์ต่อเซ็นเตอร์ เซ็นเตอร์ต่ออันนั้นนะครับ บางอัน จังนี้ แล้วก็อันนี้เพิ่นก็สิเอาไว้ แล้วก็เพิ่นก็สิแต่งไป แต่งอยู่เรื่อยๆ ครับ แล้วก็เดี๋ยวลูกออกมาเพิ่นก็สิแต่งลูกอีก มื้อนี้ก็คืออยากมาหาความรู้นะครับ ก็เลยมาถึงอำเภอท่าตะเกียบ จากระยองมาท่าตะเกียบกะไกลบ่ กะไกลเติบอยู่ครับ นี่ เบิ่ง นี่ละต้น 12 ปี เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาลูกอยู่ประมาณจากต้นนี้ ถ้ารับลูกเพิ่นสิอยู่ประมาณ 70-80 ลูกครับ 12 ปีนะ 70-80 ลูกหนึ่ง แต่ว่าต้นเพิ่นนี่ครับ โอ้ นี่ เบิ่งพุ้นนะครับ จะพาเบิ่ง งามอยู่ครับ ของเพิ่นก็มีตอนเนี้ยของเพิ่นมีอยู่สองรุ่น สองสามรุ่นครับ ประมาณสามรุ่น นี่อีกรุ่นหนึ่ง อันนี้ก็รุ่นหนึ่งครับ นี่ แล้วก็มีรุ่นนี้ก็หลายอยู่คือกันครับ นี่ รุ่นนี้ก็หลาย เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ รุ่นแรกของเพิ่น อันนี้ก็เป็นรุ่นแรกของเพิ่นครับ โอ้ งาม ต้นเพิ่นก็สมบูรณ์ครับ ต้นเพิ่นก็สมบูรณ์ดี นี่ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอีกรุ่นหนึ่งของอาจารย์ครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้า เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกรุ่นแรกของเพิ่นครับผม ครับ ขอบคุณครับ